สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ บ่ายนี้คนเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็จะมาติดตามดู ต้นอะโวคาโดที่ผมปลูกไว้ที่นี่4ต้นนะครับ ก็ ทำแต่คลิปทุเรียน วันนี้ก็มาทำคลิปอะโวคาโดบ้างนะครับ ซึ่งเป็นอะโวคาโดที่ปลูกไว้เมื่อ วันที่ 14 มีนาคมปี 64 นะครับ วันนี้ก็จะสิ้นเดือนมีนาคมแล้ว ก็น่าจะประมาณ 1 ปี 1 ปีกับอีก 10 กว่าวันนะครับ 10 กว่าวันนะครับ ครบ ถือว่าครบ 1 ปีพอดีนะครับ ครบ 1 ปี เป็นน่าจะเป็นสายพันธุ์ ปีเตอร์สันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามี เพื่อนนำมาให้มีพี่เอามาให้เพราะว่าเป็นที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ตอนนี้ก็ โตดีนะครับเพื่อนนะสูงเลยนะครับเนี่ยโตเลยนะครับเป็นอะโวคาโด ที่ปลูกไว้ที่สวนนะครับ ใบเข้มเลยนะครับโตไวโตไวมากนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะมีอีก3ต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้ก็ปลูกใกล้ๆกับป่ากล้วยนะครับเนี่ย <laughs> อยู่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะนี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็โตนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้สายพันธุ์นะครับ ก็เป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนำมาให้นะครับเนี่ยต้นพันธุ์นะครับก็คือเป็นเพาะจากเมล็ดนี่ครับ โตเลยนะครับเพื่อนโตมากนะครับ โตไว นี่ครับ ใบเข้มเขียวเข้มเลยนะครับ ก็ปลูกไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะใกล้ๆกับป่ากล้วยเนี่ยนะครับ เนี่ยใกล้ๆกันติดกันเลย <laughs> นี่นะครับ วันนี้มาดูอะโวคาโดกันนะครับ ก็ห่าง เว้นจากทุเรียนมาดูอะโวคาโดนะครับ วันนี้เนี่ยต้นหนึ่งนะครับเพื่อน นี่นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับปลูกที่หลังก็ต้นประมาณ40 เซนนะครับ ปลูกหลังเพื่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้ ก็เพื่อนนำมาให้เหมือนกันนะครับ เป็นเพาะจากเมล็ดเนี่ย ใบเรียวๆนี่น่าจะเป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ใบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นปีเตอร์สันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นฉัตรนะครับ ตามที่ข้อมูลที่ผมดูมานะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ <laughs> เพื่อนๆรู้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ปลูกไว้ลองดูนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ย ต้นนี้ก็เล็กนะครับ ปลูกเล็กกว่าต้นแรก แต่สูงมากนะครับเพื่อนๆโตมากเลยนะครับ สูงชะลูดเลยนะครับ เขียวเลยครับใบ นี่นะครับเพื่อนวันนี้มาตามดูอะโวคาโดนี่ครับเพื่อนนะต้นนี้นะ เนี่ย เขียว เขียวสดใสเลย ส่วนต้นนั้นก็เป็น ที่ผมปลูกไปลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดินะ ต้นนั้นก็งามนะครับเพื่อนโตเลยนะเนี่ย นะครับเดี๋ยวมันร้อนนะครับมันแดดผมเนี่ย มันบ่ายนะครับประมาณบ่าย 3 โมงกว่าเนี่ย นะครับติดแล้วนะครับลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดินะครับโตนะครับเพื่อนเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมวันนี้มาดู อะโวคาโดแล้วก็ตามด้วยลิ้นจี่สุดท้ายนะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ